สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ ดินน้ำลมไฟนะคะ ครบแล้วเราก็จะไปต่อที่ราศีดินกันต่อค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟ 16 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ คนโสด และคนมีประเด็นนะคะ สถานการณ์ ของคนโสดค่ะ คนมีประเด็นนะคะ คนมีคู่ค่ะ คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวคนโสดค่ะ คำแนะนำให้กับเพื่อนๆ ชาวคนมีประเด็นนะคะ สถานการณ์โดยรวมของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ The Hermit นี่ก็คือเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ การเงินลาภผล ที่ จะ ขยับเขยื้อนนะคะนิ่งสงบ ไม่ไหวติงมาระยะหนึ่ง พอวันที่ 30 ตุลาคมนะคะ การเงินนี่ก็ ที่มีเก็บออมอยู่แล้วก็จะได้นำมาหมุนนะคะ มีความคิดที่จะลงทุนตนเองนั้นก็มีสติปัญญาความสามารถมากนะคะ มีสิ่งที่ล้ำค่าติดตัวก็คือประสบการณ์ ชีวิตที่ผ่านร้อนหนาวมานะเป็นผู้ มีความชำนาญช่ำชองแตกฉานเลยค่ะ กับการลงทุน นำการเงินที่มีเก็บออมมั่นคงอยู่แล้วก็กำลังคิดที่จะหมุนเงินกำลังจะหมุนไปแล้วก็หมุนกลับมานะคะ ต้องลงมือทำค่ะความมั่นคงในเรื่องของ หลักแหล่งที่ทำกินนี้ ก็จะ ได้พบกับ การแข่งขันนะคะแข่งอะไรใดๆไม่เท่าแข่งกับตนเองนะคะ ไม่ต้องไปคิด วิตกกังวลมากมายนะคะ กับปัญหาหนี้สินนะ สำหรับคน มี คนโสดก่อนนะคนโสดนะคะ ลงมือทำนะคะคิดนานก็ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ไป เกี่ยวข้องกับ สิ่งเก่าๆนะก็เริ่มต้น ได้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะการแข่งขันก็แข่งกับตนเองค่ะ คนอื่นเขาก็แข่งเหมือนกันค่ะในสถานการณ์อุปสรรคปัญหานะในช่วง โควิดนะโควิดก็ ยังไม่ซาเท่าไรเราก็ ประคับประคองไปก่อนนะกับการลงทุน กับสิ่งเก่าที่มีอยู่แล้วค่ะ คนโสดนะคะ ขยันในการงานนะ กรรมะการงานนะหางาน ก็ที่รอคอยมายาวนาน ก็จะได้งานนะแต่คนที่ คิดจะหางานใหม่นะอยู่กับงานเก่าไปก่อนนะคะ The Strength นะ คิดจะลงทุนวางแผน ลงทุนแล้วก็ ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะ วางแผนให้ดีค่ะ ชาวคนโสด ในเรื่องที่จะ หางานนะก็ รออีกนิดนึงนะพอ วันที่ 31 ตุลาคมนะจะชนะนะคะได้งานค่ะ The Strength นี่คือตัวแทนของการที่จะได้ลาภผล นะจากการ ขยันหางาน นะก็จะ มีการงานเข้ามาแข่งขันกับคนอื่นนะคนอื่นเขาก็รอคอยมานานตนเองก็รอมายาวนานเหมือนกัน นะก็จะ ได้ พบกับ ชัยชนะนะ ได้ฉลอง กับงานที่หามานี้อาจจะได้ ไปทำณ อีกแห่งที่หนึ่งนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ เงียบวังเวงวิเวกวิเวโหหน่อยเนาะไปพบกับ ผู้ใหญ่ นะ ได้ลาภผลจากผู้ใหญ่ค่ะ ใจเย็นอีกนิดหนึ่งค่ะนะคะ หางานมานานรอคอยมาได้ อดทนได้รอคอยได้ อีกสักระยะหนึ่ง นะก็เตรียมพร้อม ถ้ายัง ไม่เริ่มเลยนะ มันยังต้องพยายามอยู่นะ ใครเขาก็ขยันหางาน เราเองก็เช่นกัน อีกประมาณ นะ1 เดือนนะคะ31 ตุลาคม นะก็จะ ได้พบ กับ อุปสรรค ปัญหา นะ ก็มีเกณฑ์ได้ โยกย้าย ไปพบ กับ ผู้มีประสบการณ์ชีวิตนะ ต้องอดทนให้ได้นะงานเนี้ย ถ้าคนที่ทำงานเก่าอยู่ก็ทำต่อไปค่ะ งานนี้ก็ทำมายาวนานก็มั่นคงดีอยู่แล้ว สมดุลลงตัวกับชีวิตนะ คนโสด ขยันหางาน แต่ถ้า จะขยันหารัก นะ รักนี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เป็นความรัก ที่ ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กัน นะ แนวโน้มเป็นไปได้ ก็ได้พบคู่ ที่ ไวมากกว่านะมีประสบการณ์ชีวิต เป็นคนรักนะที่ ชอบใช้ชีวิต โสดสงบ สันโดษใช้ชีวิตสมถะ คนโสด พบแล้ว ก็ต้องได้เรียนรู้ จากเขาผู้มีประสบการณ์นะ มีอุปสรรคปัญหา กับการที่ต้อง ยอมรับ นะยอมรับในสิ่งที่แตกต่างจากเรานะชาวคนโสดไม่งั้นก็ มุ่งไปอย่างเดียวก็คือมุ่งไปที่ การงาน นะ กรรมะ การงานอาชีพเนี่ย มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะ งานนี้ก็ได้พบ กับผู้ใหญ่ค่ะ คนมีประเด็นนะ คนมีประเด็นนี่ก็ เป็นคนสวยคนหล่อนะมีรักอยู่แล้วก็มีรัก อีกรักหนึ่งเข้ามาแทรกนะ เป็นความรัก ที่มีอุปสรรคปัญหาเพราะว่าตนเองนั้นมีคู่แล้ว ไปพบรักที่ถูกใจ เป็นสิ่งที่ล้ำค่าเลย ไปพบกับคนดีนะ ทำมาหากินเก่งค่ะ สติปัญญานะนำไปลงทุนค้าขายได้ความสุขมาเยือนค่ะ ร่วมกัน กับคนรักคู่ครองนะคะ พรหมลิขิตจัดให้ ในรอบ 30 ปีต่อมานะคะ วันที่ 5 ธันวาคม 63 มาแล้ว ต่อมาถึงวันที่ 28 กันยา ก็ได้พบกับ คู่ คนรัก นะ มีคู่แล้วนะ ตามประเพณีมั่นหมายนะคนมีประเด็น แต่ไปมี รักที่ถูกใจเข้ามานั้น ก็เป็น พรหมลิขิต นะได้คู่ที่มั่นหมายตกแต่งกันได้คู่เป็นเศรษฐีนะคะ มาร่วมเรียงเคียงหมอนกัน อุปสรรค ปัญหา กับการลงทุน ด้วยสติปัญญานะงานครู งานสุขภาพนี้ดีมากเลยค่ะได้การเงินก้อนโต ความสุขมาเยือนได้พบคู่ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ร่วมกันธุรกิจเล็กๆมั่นคงร่วมกัน มีหลักทรัพย์ ตามพรหมลิขิตจัดให้แล้วนะคะกงล้อกำลังจะหมุนไป ตามที่ ตนเองนะคนมีประเด็น มีรักเข้ามาให้เลือกก็ เลือกความรัก ที่นำความสุขหลักทรัพย์รถบ้านที่ดินมาให้ค่ะ พรหมลิขิตจัดให้ ลงมือทำนะมีธุรกิจ ร่วมกันนะไปเจอคนที่วัยใกล้เคียงกันนะคนมีประเด็นก็ไม่เห็นมีประเด็นนะ คำแนะนำ ให้กับชาว คนโสดนะคะ อันนี้มีเกณฑ์ก็จะได้งานนะงานหนักงานเหนื่อยมาตามพรหมลิขิตค่ะ ก็จะได้งานค่ะ ตั้งแต่5ธันวาคมรอมาแล้วก็รออีกนะ5ธันวาคม63พอวันที่28กันยายน ก็ จะชนะการ ดำเนินชีวิตนะพรหมลิขิตจัดให้แล้วนะ31ตุลาคมนี้ ชีวิตกำลังจะหมุนไปนะคะได้ทำงานหนักงานเหนื่อยแล้วค่ะงานนี้ที่ขยันหามา ก็จะได้เป็นบริวารที่น่ารักนะ ผู้ใหญ่ เมตตาอุปถัมภ์เอ็นดู The Sun นี่ก็คือตนเองไปอยู่ในเรือนสัจจะก็จะสดใสนะคะ18ตุลา ก็จะได้เดินทางติดต่อค้าขาย จะได้ รับข่าวดีที่รอคอยนะฟ้าเปิดแล้วค่ะคนโสด ก็จะได้งาน คนโสดก็จะได้คู่ ได้พบรักกับคู่ที่มี วัยมากกว่านะ พบรักที่ถูกใจนะคะ18ตุลาคมนะคะก็ หางานอยู่ก็จะ ได้พบกับ การงาน ที่ มีความรุ่งเรืองค่ะณสถานที่ เป็นที่รู้จักนะคะ การงานนี้ก็จะมั่นคงได้พบกับ ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้น้อยเพื่อนร่วมงานค่ะได้ทำในสถานที่สวยหรูโออาค่ะ คนมีประเด็นนะคะนี่ก็ นะ มีรักอยู่แล้วก็ สวยหล่อนะมีเสน่ห์มหานิยมค่ะ คนสวยคนหล่อมีรักเข้ามาให้เลือกก็ มีเสน่ห์ โดยเฉพาะเป็นหัวหน้างานเนี่ยมีธุรกิจการงานเป็นของตนเองรุ่งเรือง ถ้ามีรักเข้ามาให้เลือกเนี่ยก็เลือก ความรัก ที่เป็นแค่เป็นเพื่อนนะ The Lover ลาภะมีลาภลอยฟลุกๆนะมีรักมาให้เลือก เป็นคนสวยคนหล่อก็ได้เลือก รัก ผ่านวันเวลาไปนะก็ให้เป็นเพื่อนนะให้ความเป็นเพื่อน แล้วก็ ตนเองนั้น ก็ได้ พบกับการเงินนะที่มั่นคงค่ะ คนมีประเด็นนะก็ได้พบเพื่อนทางไกลค่ะ ได้เพื่อนที่ดีค่ะ มีชีวิตที่สุขสะดวกสบายนะคะชีวิตดีขึ้นมากนะคะ ทั้งคนมี ประเด็นและคนโสดนะคะครึ่งเดือนหลังค่ะยินดีด้วยนะคะ ชีวิตดีขึ้น คนสวยคนหล่อ นะมีเสน่ห์มหานิยมค่ะชีวิตดีขึ้นค่ะในรอบ ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปพรหมลิขิตจัดสรรให้ทั้งคน มีประเด็นและก็คนโสดนะชีวิต เป็นไปตามพรหมลิขิตจัดให้แล้วก็ที่เหลือเราก็ลงมือทำให้ พรหมลิขิตอยู่กับกำมือของตนเอง นะ18 ตุลา คนโสดก็จะได้พบคู่ ที่ถูกใจก็ได้งานที่รุ่งเรืองชีวิตใหม่จะเริ่มต้นขึ้นมีผู้อุปถัมภ์คนมีประเด็นก็ได้พบกับมิตรทางไกลค่ะ ก็มีรักเข้ามาให้เลือก เป็นความรัก ที่ สดใสค่ะอบอุ่นเบิกบานนะ มิตรภาพ ที่ดีทั้งคนโสดและคนมีประเด็นนะคะ คำแนะนำนะคะ ให้ชาลีแองเจิลแนะนำค่ะสวยหล่อมาเจอกันค่ะ มีแต่คนปรารถนาอยากเข้ามาใกล้ชิดนะคะเพราะว่าจิตใจดีมีเมตตา Communication ติดต่อกันต่อไปนะคะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองส่งเพลงลอยไปกับสายลมนะคะอบอุ่นเบิกบาน ด้วยชีวิตใหม่สดใสค่ะ Innocent สดใสเบิกบานนะคะ The Sun นี่ก็ ตัวแทนของชาวราศีสิงห์นะคะได้พบ กับสิ่งใหม่ๆมีความสุขรุ่งเรืองนะคะได้พบกับ ผู้มาอุปถัมภ์นะคะ ชนะอุปสรรคทั้งปวงนะคะ